อ่ะประพจน์นะคะ ตัวเชื่อมประพจน์ตัวที่สามก็คือคำว่าถ้าแล้วนะคะ ถ้าแล้ว เอ่อ ถ้าแล้ว อ่ะ โอเค ทบทวนอันเมื่อวานก่อนนะคะ ทบทวนเมื่อวานก่อนก็คือเมื่อวานคือคำว่าและใช่ไหมคะ และตัว v อ่ะ และนะคะ ใช้ตัว v เคสเคสเดียวที่จะทำให้นะคะอ่ะไม่ใช่ เอ่อ วิธีการจำของครูนะคะ เอ่อ ก็คือว่าและเนี่ยอาจจะแบบใจร้ายนิดนึง ถ้าเจอ F นะคะ ถ้าเจอ F ปุ๊บนะคะ เจอ F ปุ๊บ ไม่ว่า P จะเป็น F หรือ Q จะเป็น F นะคะ P จะเป็น F หรือ Q จะเป็น F หรือจะเป็น F ทั้งสองตัวนะคะ ก็จะเป็น F ทันทีนะคะ เจอ F ปุ๊บ เป็น F เลยนะคะ อันนี้นะคะ โอเค แล้วก็อีกอันนึงคือเมื่อวานคือ หรือ หรือนะคะ หรือทบทวนเมื่อวานก่อนเนาะ หรือเป็นตัว V นะคะ อันนี้เจออะไรลูก เจอ T ปุ๊บ อ่า ไม่ว่า P นะคะ ประพจน์ P จะเป็น T หรือประพจน์ Q จะเป็น T หรือทั้ง P ทั้ง Q เป็น T นะคะ ก็จะส่งผลให้นะคะ ประพจน์ที่ได้อันใหม่ขึ้นมานะคะ เป็น T ทันทีนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นอันที่เป็น F อันเดียวก็คือ F หรือ F ถึงจะเป็น F นะคะ ในขณะที่นั้นก็คือ T และ T ถึงจะเป็น T นะคะ ที่เหลือจะเป็น F หมด อ่ะ วันนี้มาตัวที่สามคือตัวเชื่อมประพจน์ถ้าแล้วนะคะ ถ้าแล้ว ข้อความหลังถ้าจะเป็นเหตุ นี่ข้อความจุดๆๆตัวนี้หลังถ้าจะเป็นเหตุนะคะ แล้วข้อความหลังแล้วจะเป็นผล เหตุกับผลนะคะ พูดง่ายคือถ้าเหตุแล้วผล ถ้าเหตุแล้วผลนะคะ เรามาดูเคสที่จะต้องนะคะ เหมือนจะต้องพิจารณาแล้วก็เหมือนจำอะค่ะของของเอ่อถ้าแล้วนะคะ คือเคสนี้นี่ทำไมคุณต้องดอกจันไว้ที่เคสที่สอง ถ้ามองลองดูลองมองดูผลลัพธ์ของมันนะคะ ผลลัพธ์ของมันจะเห็นว่านะคะ ช่องแรกเนี่ยเป็นจริงนะคะ ช่องแรกเนี่ยเป็นจริง เห็นว่าเป็นตัว T นะคะ ช่องสามก็เป็นจริง ช่องสี่ก็เป็นจริง จะเป็นแค่ช่องที่สองเท่านั้นนะคะ ช่องที่สองที่เป็นเท็จเลยนะคะ เป็นเท็จ อ่า ลักษณะเหตุการณ์ก็คือถ้าเหตุเป็นจริงนี่ เหตุจริงหน้าจริงหลังเท็จนี่นะคะ หน้าจริงหลังเท็จตัวนี้นะคะ หน้าจริงหลังเท็จ ก็จะทำให้ประพจน์ที่ได้ใหม่นั้นเป็นเท็จทันทีนะคะ หน้าจริงหลังเท็จเป็นเท็จนะคะ แต่ว่าถ้าหน้าจริงหลังจริงเนี่ยก็จะเป็นจริง ถ้าหน้าเป็นเท็จนะคะ หน้าเป็นเท็จ ไม่ว่าหลังจะจริงหรือเท็จนะคะ หลังจะจริงหรือหลังจะเท็จนี้ปุ๊บเป็นไงคะ มันก็จะจริงทันที เพราะฉะนั้นเคสเดียวที่ต้องจำคือหน้าเป็นจริงแล้วหลังเป็นเท็จนะคะ หน้าเป็นจริงแล้วหลังเป็นเท็จ อ่ะ เช่นสมมุติว่าบอกให้ M M อ่ะ ประพจน์ M เป็นจริงนะ ประพจน์ N ประพจน์ N เนี่ยเป็นเท็จนะ นะคะ ประพจน์ M เป็นจริง ประพจน์ N เป็นเท็จ ถ้าบอกว่า M แล้ว N เด็กๆต้องตอบให้ได้นะคะว่าค่าความจริงของมันคืออะไร หรือ N แล้ว M ค่าความจริงของมันคืออะไรนะคะอ่ะก็ต้องมาลองทำเล่นๆกันก่อนนะคะ M เป็นจริง นี่ M เป็นจริง F N N เป็นเท็จนะคะ หน้าจริงหลังเท็จ เออ หน้าจริงหลังเท็จเป็นไงคะ นี่เลยตรงกับตัวนี้เลย แต่ช่องนี้นะคะ หน้าจริงหลังเท็จก็ทำให้ประพจน์อันนี้เป็นเท็จนะคะ อ่ะ ถ้าอีกสถานการณ์หนึ่ง เอา n มาก่อนแล้วค่อย m นะคะ n เป็นเท็จ นี่ n เป็นเท็จ เท็จนะคะ n เป็นเท็จ เดาได้เลยนะคะ สรุปบางทีสรุปได้เลยนะซ้ำหน้าเป็นเท็จปุ๊บ ไม่ว่าหลังจะเป็นจริงหรือเท็จ นี่หน้าเป็นเท็จเห็นไหมคะ ไม่ว่าหลังจะจริงหรือเท็จเป็นไงคะ ประพจน์ที่ได้ใหม่ก็จะจริงเสมอเลยนะคะอ่าแต่เราก็รู้ว่าหลังอันนี้เป็นจริงนะคะ มันก็จะตกอยู่ในเคสนี้เนาะ หน้าเท็จหลังจริงอันนี้นะคะ ก็ยังไงก็จะเป็นจริงนะคะ หรือแม้ตัวหลังเป็นเท็จมันก็จะเป็น เพราะฉะนั้นเคสเดียว โอเค เคสเดียวที่เด็กๆต้องต้องพยายามเรียนรู้แล้วก็จำเอาไว้ก็คือหน้าเป็นจริงหลังเป็นเท็จนะคะ ก็จะเป็นเท็จ วางเลยค่ะ วางเลยค่ะ โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ อ่ะ ตัวอย่างของถ้าแล้วนะคะ ตัวอย่างที่เจ็ดบอกว่าศูนย์เป็นจำนวนเต็ม อ่ะ จริง จริง เขาเขียนไว้แล้วจริงนี่นะคะ จริง เนี่ยจริงเนาะ นะคะ จริงเป็นจริง ศูนย์เป็นจำนวนลบไม่จริงเป็น false เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า p แล้ว q นะคะ คือหน้าเป็นจริง นี่หน้าเป็นจริงหลังเป็นเท็จค่ะ ก็ตกกรณีที่อะไรคะ ก็ตกเคสกรณีที่เราต้องจำนะคะ ของถ้าแล้วก็คือหน้าจริง หลังเท็จ หน้าจริง หลังเท็จนะคะ ก็ส่งผลให้ประพจน์ใหม่เป็นเท็จเลยจ้ะ เป็นเท็จเลย
ที่นอนอ่ะที่นอน
อ่ะ ต่อมา p แทน เจ็ด เป็นจำนวนคู่นะคะ ก็เขียนไปก่อนเลย เจ็ด เป็น ขออนุญาตจอนอคู่นะคะ ซึ่งจริงไหมเอ่ย เจ็ด ไม่เป็นจำนวนคู่นะคะ เริ่มต้นมาก็เท็จแล้ว ครูตอบได้เลยว่า